ดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มเหรอคะ
ใช่
น้องแก้มไปโรงเรียนแล้ววันเนี้ย ใช่ไหมลูก
ใช่
อ่ะดูกล้องดิมันดูทำไมทางนู้นน่ะเออมีอะไรให้เอ่อกับ ภูพิงวันนี้
ของกล้วย
เอากล้วยให้ภูพิงเหรอภูพิงจุ๊บส่งหน่อยจุ๊บส่งหน่อยลูกจุ๊บส่ง จุ๊บส่งหน่อยลูกจุ๊บส่ง
เอาตัวตัวเอง
อ่า bye bye ก่อน bye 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 น้องก่อนตีง่วง bye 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 ไง bye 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 ตีง่วงจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ โอ้ยจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่ง
ว่ามันคือ
อ่า <laughs> อ่ะอ่ะ ไปเอารางวัลให้ผู้พิงหน่อยจะไปโรงเรียนแล้ว ตั้งใจเรียนนะ เอาไปให้หมดเลยลูก อ่ะ
ให้มังรีบจริงเหรอ
เออให้หมดเลยให้หมดเลย เอา
เป็นไปโรงเรียนชายเหรอ
เดี๋ยวแก้มจะไปโรงเรียนสายละให้ผู้พิงกินก่อนนะแล้วก็ไปโรงเรียนนะ เออนะครับวันนี้ก็มาหาน้อง ให้กล้วยน้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแก้มเราจะไปโรงเรียนนะครับ
ให้ไป ไปส่งด้วย
ให้ผู้พิงไปส่งด้วย ไม่ว่างอะดิพ่อไม่ว่างลูก ไม่มีคนถ่ายให้โอเคนะไปอยู่ตรงนู้นไป ไปไปกอดผู้พิงหน่อยไป ไปกอดน้อยกอดหน่อย เออจะไปโรงเรียนแล้วบอกผู้พิงหน่อย ผู้พิง กินหมดหรือยังนี่ยัง
ยานใช้เลย
เออ
ใช้เลย เอ้ามูสมัครยายอยู่ไง
วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับ ใช่หรือเปล่าเออวันศุกร์ครับอันนี้เป็นชุดพื้นเมือง เต้นหน่อยเต้นหน่อยยกยกเต้นหน่อยเต้นยังไงที่โรงเรียนเขาเต้นยังไง
ฮะ
เต้นเต้นหน่อยดิเต้นโชว์หน่อยดิเต้นยังไง
โรงเรียนแต่ว่าคุณครูมาให้แต่งแล้ว
ไม่ให้เต้นเลยเหรอ
ใช่ ก็ ก็น้ำมันฉีกอ่ะ
อ๋อผู้พิงเรากินอะไรครับกินกล้วยอยู่นะครับนี่แก้มมากิน
ก็ก็น้ำชีที่มึงฉีกที่พูด
ไปไปให้ผู้ให้ผู้พิงกอดหน่อยไป
เฮ้เฮ้เรื่อง
จะไปแล้วนะเนี่ยหมดละผู้พิงหมดแล้วยังลูก
เนี่ย
โอ้ยังไม่หมดนะครับโอ้ตัวมอมแมมหน่อยเช้านี่กอดดิกอด กอดหน่อยแล้วพิงโอ้
มีอย่างเดียวมีอันเดียวมีอันเดียว
เก็บมา เอาให้น้องให้น้องหน่อย เหลืออันเดียวเอาหยิบหยิบให้น้องหน่อย ให้น้องหยิบเองเหรอ เอามานี่มาเร็วหมดแล้วมั้ง
น้องมันขี้เกียจ
<laughs>
เออจะไม่ขี้ใหญ่เออ
ไม่มีแล้วมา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 
มอด
มาให้น้องกอดให้น้องกอดหน่อยกอดกอดดีๆกอดกอดดีๆอ่าอ่าเคาะหัวหน่อยบนผู้พิงตีหัวบนสูงเพ่มาเพ่มามานี่มา นี่มานี่มา มานี่ไม่ใช่ลูกโอ้โหเต้นอย่างเดียวเคาะหัวเคาะหัวตีหัวตีตีตี ตีหัวแก้มหน่อยเคาะหัวหน่อยแก้มยืนตรง ให้ผู้พิงเคาะหัวหน่อยเอาไม่เอาว่ะ จุ๊บส่งจุ๊บส่งหน่อยจุ๊บส่งจุ๊บ จุ๊บ มานี่มานี่ จุ๊บหน่อยจุ๊บจมบ๊ายบายบ๊ายบายแก้มหน่อยแก้มบ๊ายบายบ๊ายบายน้องยัง บ๊ายบายไปโรงเรียนแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูกบนบ๊ายบายทางนี้
พ่อเมื่อกี้ยืนแถวเนี้ย
บ๊ายบาย
มันโดดแสบไป
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาน้องไปโรงเรียนครับ แก้มดูหน้าหน่อยดูกล้องหน่อย บ๊ายบายนี่บายอย่างงี้